สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันชุติรสสมบุญค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆของกองทัพบกนะคะ โดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนค่ะ จัดขึ้นเป็นการนำรด.จิตอาสากว่า 300,000 นายทั่วประเทศนะคะ มาทำกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการฐานบกเป็นประธานเปิดกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นาย เราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ โดมวรรณสมิทศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารถนนวิภาวดีรังสิตโดยมีนักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิงจากสถานศึกษาวิชาทหารในส่วนกลางจำนวน 1,520 นาย และผู้แทนสถานศึกษาร่วมพิธีกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นาย เราทำความดีด้วยหัวใจในครั้งนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่มีจำนวน 316,000 นายทั่วประเทศ ได้ร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันนวมินทรมหาราชและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และยังเป็นโอกาสอันดีที่นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย จะได้แสดงพลังแห่งรด.จิตอาสาในการเป็นแกนนำชุมชน นำสิ่งดีๆและอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยเริ่มต้นส่งต่อความดีพร้อมกันในทุกมณฑลฐานบกทั่วประเทศเลยค่ะ ซึ่งผู้บัญชาการฐานบกนะคะ ได้กล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นเรื่องดีที่นักศึกษาวิชาทหารได้แสดงพลังความจงรักภักดีกันอย่างพร้อมเพรียงในการที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และที่สำคัญหากไม่มีนักศึกษาวิชาทหารที่พร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ
จึงเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ในวันนี้ท่านทั้งหลาย และนักศึกษาวิชาทหาร 300,000 นายทั่วประเทศ ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมแสดงพลังความจงรักภักดี และทำกิจกรรมจิตอาสาให้สำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้ จะสำเร็จไม่ได้เลย หากไม่มีน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร ที่ได้ผ่านการฝึกและเสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีวินัย รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความเสียสละ ส่วนตนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ทั้งนี้ ในอนาคตน้องๆนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน จะเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม และเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพและประเทศชาติสืบไป
ในโอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ร่วมชมภาพบรรยากาศการทำกิจกรรมจิตอาสา 318 พื้นที่จาก 4 กองทัพภาคสดๆพร้อมกันนะคะผ่านระบบ Google Meet หน้าจอ LED ขนาดใหญ่ จากนั้นได้เดินทางไปให้กำลังใจนักศึกษาวิชาทหารที่บริจาคโลหิตและเดินทางต่อไปยังสวนป่าวิภาวดีเขตดินแดงเพื่อทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่โดยรอบร่วมกับนักศึกษาวิชาทหารสำหรับกิจกรรมจิตอาสา 318 แห่งในวันนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ด้วยนะคะในพื้นที่จัดกิจกรรมที่อยู่ใกล้บ้านของท่านโดยเป็นกิจกรรมอาทิเรื่องของการทำความสะอาดเก็บขยะทาสีพัฒนาภูมิทัศน์โดยรอบทั้งในชุมชนโรงเรียนวัดศาสนสถานโรงพยาบาลสถานที่สำคัญของชุมชนการพัฒนาแหล่งน้ำคูคลองและทางระบายน้ำกำจัดผักตบชวาและวัชพืชการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายการปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำและการปลูกป่าชายเลนเป็นต้นค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้ครับผมมีความรู้สึกอบอุ่นนะครับจากท่านผู้บังคับบัญชาครับโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารบกครับหรือครูต่อที่ในงานที่เราเรียกกันนะครับโดยท่านได้สอนหลักการดำเนินชีวิตบางส่วนครับเช่นอย่างจากชื่อผมนะครับผมชื่อเติมนะครับท่านบอกว่าเหมือนเติมน้ำไม่เคยเต็มแก้วคือสามารถเติมอะไรได้อีกเรื่อยๆเลยครับ ในส่วนของการปลูกจิตสำนึกในเรื่องจิตสาธารณะครับก็จะมีการฝึกการเก็บขยะนะครับเผื่อไปในพื้นที่ที่ต้องการคนช่วยดูแลรักษาความสะอาดจริงๆครับพวกเขาก็จะสามารถเข้าไปช่วยได้เลยครับไม่โดยที่ไม่ต้องรอ
ความรู้สึกนะคะก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะเพราะได้ต้อนรับท่านผบ.ทบ.ด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสากับเพื่อนๆรด.จิตอาสา300คนที่อยู่ณตรงนี้ค่ะมุมมองของหนูนะคะจิตอาสาก็การที่เรามีจิตใจที่จะช่วยเหลือค่ะไม่ว่าจะ การทำความสะอาดหรือว่าการช่วยเหลือต่างๆในทุกๆด้านเลยค่ะ
ขณะที่กองทัพภาคที่ 3 โดยมณฑลทหารบกที่ 39 จัดกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นายเราทำความดีด้วยหัวใจโดยมีพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะเป็นประธานในพิธีพร้อมคณะและก็อาจารย์ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่พระราชวังจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในกิจกรรมที่จัดขึ้นพร้อมกันกับที่กรุงเทพมหานครโดยในส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 มีรด.เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 1,500 นายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่นั่นเขาก็จัดกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นายเราทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยมีพลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 เป็นประธานเป็นการทำกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วก็มีการถ่ายทอดสดพร้อมกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศค่ะโอกาสนี้ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 ได้นำนักศึกษาวิชาทหาร 1,714 นาย ร่วมกันทำความสะอาดกำจัดวัชพืชกิ่งไม้ใบไม้ บริเวณโดยรอบศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา เป็นการแสดงพลังนะคะแห่งความจงรักภักดี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ กองทัพบกนะคะได้รับมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของกำลังพลของกองทัพบกประจำปี 2566 และเงินบริจาคนะคะเพื่อจัดทำผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีรับมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรกำลังพลกองทัพบกประจำปี 2566 และเงินบริจาคค่ะเพื่อจัดทำผ้าห่มกันหนาวมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวจากธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนโดยนายปิติตันทเกษมประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารเป็นผู้มอบตามที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวมาอย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมนะคะในโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่บุตรของกำลังพลของกองทัพบกมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 33 ปีเพื่อที่จะส่งเสริมการศึกษาให้แก่บุตรของกำลังพลกองทัพบกซึ่งในปีนี้ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนร่วมสนับสนุนการศึกษาเป็นเงินจำนวนถึง 5 ล้านบาทและร่วมบริจาคเงินเพื่อจัดทำผ้าห่มกันหนาวร่วมกับกองทัพบกเพื่อมอบให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดารในโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาวเป็นเงินจำนวน 300,000 บาทอีกด้วย โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวขอบคุณธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนที่ได้สนับสนุนภารกิจของกองทัพบกมาด้วยดีเสมอมาและก็เชื่อมั่นว่าบุตรของกำลังพลนะคะที่ได้รับทุนการศึกษาและผู้ประสบภัยหนาวที่ได้รับผ้าห่มกันหนาวทุกท่านเนี่ยจะได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีแล้วก็จะพัฒนาตนเองช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ ไปดูกิจกรรมดีๆกันต่อนะคะวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะร่วมกับพันธมิตรนะคะเขาจัดกิจกรรม ปั่นปั่นไม้เพื่อแผ่นดินนะคะขี่จักรยานเดินสุขภาพพร้อมปลูกพันไม้พระราชทานค่ะ ที่สวนทศมินทราภิรมย์จังหวัดปทุมธานีวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะคะเขาไปจัดกิจกรรมปั่นปั่นไม้เพื่อแผ่นดินเพื่อสร้างสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างความสุขและก็ประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสวนสาธารณะในเรื่องของการพักผ่อนการทำกิจกรรมต่างๆสามารถใช้ประโยชน์จากไม้ผลในระยะยาวต่อไปได้ด้วยกิจกรรมนี้นะคะประกอบด้วยการปั่นจักรยานรอบสวนทศพิธราภิรมย์ระยะทางเนี่ย 4.5 กิโลเมตรค่ะการเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง 2 กิโลเมตรการปลูกไม้ยืนต้นและไม้ผลรอบแก้มลิงในสวนสาธารณะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพันกล้าไม้ประกอบด้วยไม้ยืนต้นและไม้ผลได้แก่สักทองมะม่วงขนุนมะขามและชมพู่เนี่ยจำนวน 800 ต้นนะคะมอบแก่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ซึ่งในโอกาสนี้เองพลโทมานพลเล็กสกุลเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะรับพันกล้าไม้พระราชทานและปล่อยขบวนปั่นปันไม้เพื่อแผ่นดินโดยมีผู้ร่วมกิจกรรมจากหลายภาคส่วนค่ะมีทั้งข้าราชการนักเรียนวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกกรมแพทย์ทหารบกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกรมป่าไม้กองการพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากรมสรรพาวุธทหารบกกรมพลาธิการทหารบกกรมการทหารสื่อสารกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกเทศบาลเมืองบึงยี่โถโรงเรียนมัธยมนครรังสิต มูลนิธิออมไทยสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีโรงพยาบาลธัญบุรีบริษัททิวราดาเวลเนสจำกัดชมรมผู้ปกครองวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกสโมสรโรตารี่สัมพันธวงศ์และประชาชนทั่วไปนะคะจำนวน 800 คนค่ะโดยมณฑลทหารบกที่ 11 จะเป็นผู้ดูแลพันกล้าไม้พระราชทานต่อไปสำหรับกิจกรรมปั่นปันไม้เพื่อแผ่นดินเป็นการรวมพลังจิตอาสาน้อมพระราชทานในเรื่องของปณิธานนะคะร่วมกันทำความดีด้วยความรักสามัคคีช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีลดมลภาวะนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
จากพระองค์ท่านค่ะ พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่เสียสละเพื่อประชาชน และ เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน เช่น ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝนเทียม และโครงการในพระราชดำริอีกหลายๆด้าน หนูรู้สึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนทหารชายแดนนะคะยังคงปฏิบัติภารกิจดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนในพื้นที่ต่างๆอย่างสม่ำเสมอค่ะและผู้บังคับบัญชาเองก็เดินทางนะคะเพื่อที่ไปเยี่ยมเยียนสร้างขวัญกำลังใจพร้อมรับฟังปัญหาข้อขัดข้องต่างๆอย่างใกล้ชิดค่ะ พันเอกอุเทนจีนทองหลางเสนาธิการกรมฐานราบที่ 8 ในฐานะรองผู้บังคับการควบคุมที่ 3 ลงพื้นที่ไปพบปะตรวจเยี่ยมค่ะไปให้กำลังใจถึงพื้นที่ในพื้นที่ป้องกันชายแดนกองร้อยสกัดกั้นที่ 1 กองบังคับการควบคุมที่ 3 ที่สนับสนุนภารกิจของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในการปฏิบัติหน้าที่นะคะดูแลความสงบเรียบร้อยและก็รักษาอธิปไตยตามแนวชายแดนพื้นที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งโอกาสนี้เองรองผู้บังคับการควบคุมที่ 3 ค่ะได้พบปะกำลังพลนะคะแล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องของการปฏิบัติภารกิจต้องคุมเข้มสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดสินค้าทางการเกษตรสินค้าหนีภาษีเข้ามาอย่างราชอาณาจักรต้องเพิ่มความถี่เรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่ทั้งทางบกทางน้ำรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนต้องทำในทุกโอกาสพร้อมกับมอบสิ่งของบำรุงขวัญในการดูแลเพื่อนทหารที่ทุ่มเทเสียสละดูแลประเทศชาตินะคะเพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนต่อไปค่ะ มาดูภารกิจนะคะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของหน่วยทหารชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ กองกำลังบูรพาโดยพันเอกชัยณรงค์กาศรีรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 12 หรือชกร 12 พร้อมด้วยผู้บังคับชุดควบคุมกรมฐานพรานที่ 12 และกำลังพลได้ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ะเป็นกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับคณะผู้นำส่วนราชการฝ่ายกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาประกอบด้วยพันเอกเจียจันทร์สุเพียวเลือดหัวหน้าสำนักงานประสานงานกัมพูชาไทยอำเภอมาลัยพันตรีซกสุพรรองหัวหน้าสำนักงานประสานงานกัมพูชาไทยอำเภอมาลัยพันตรีซกจันทารองผู้บังคับกองพันฐานราบที่ 511 กองพลน้อยฐานราบที่ 51 และคณะนะคะที่จุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปรือตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ โดยการพบปะพัฒนาสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็เน้นไปที่การประสานความร่วมมือกันนะคะระหว่างหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนรวมถึงเรื่องของการสกัดกั้นการลักลอบนำยานพาหนะข้ามแดนการลักลอบข้ามแดนการลักลอบนำอาวุธสงครามข้ามแดนเข้ามาและก็การกระทำผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดนด้วย ซึ่งที่สำคัญนะคะหากมีปัญหาระหว่างประชาชนกับประชาชนเองหรือเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ไปก่อนได้เลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย การเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุต่างๆตามแนวชายแดนและการช่วยเหลือประชาชนที่มีความต้องการเดินทางเข้ามารับการรักษาพยาบาลเร่งด่วนในราชอาณาจักรไทยรวมถึงการร่วมมือผลักดันโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและการเสนอให้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาของทั้งสองประเทศนะคะซึ่งเคยมีภาพเสนอที่ผ่านมาต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์และก็สร้างสัมพันธไมตรีของทั้งสองฝ่ายโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นชอบร่วมกันค่ะในข้อหารือทุกๆประเด็นและก็การขอความร่วมมือในทุกๆด้านตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาและก็ตามเป้าหมายของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายหากมีปัญหาอะไรค่ะให้มีการติดต่อประสานงานเจรจากันได้โดยสันติวิธีและให้มีการกระชับสร้างความสัมพันธ์เพื่อยกระดับในการพัฒนาของประชาชนทั้งสองฝ่ายให้ได้รับประโยชน์มากที่สุดมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งทหารเองทำมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะทหารเองไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนของทหารเองนะคะของทหารเป็นหน้าที่ของทหารของกองร้อยทหารพรานที่ 2002 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 เป็นที่ไหนไปติดตามภาพได้เลยค่ะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะถือเป็นวินาทีชีวิตนะคะในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลงข้างทางค่ะโดยขณะที่ชุดปฏิบัติการภารกิจ ปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ 2002 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 10 กำลังเดินทางกลับนะคะจากการเข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ระหว่างเดินทางกลับฐานปฏิบัติการบริเวณกิโลเมตรที่ 7 ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะก็พบรถจักรยานยนต์จอดล้มอยู่บริเวณข้างทางใกล้กันเนี่ยพบผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะนอนรอความช่วยเหลือจำนวน4รายทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่และลูกอีก2คนค่ะซึ่งทั้งหมดก็มีอาการเจ็บนะคะอยู่ที่บริเวณแขนและขาเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการประเมินอาการเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะปฐมพยาบาลแต่ว่าพอดูอาการเนี่ยคาดว่าจะมีกระดูกหักค่ะก็ได้รีบประสานรถกู้ชีพ 1669 เข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนโดยทันทีจากการสอบถามผู้บาดเจ็บนะคะทราบว่าทั้งครอบครัวเนี่ยเดินทางไปซื้อของในเมืองที่จังหวัดยะลาแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีแมวค่ะวิ่งตัดหน้ากระทันหันก็เบรกรถอย่างแรงทำให้รถเนี่ยมันเสียหลักเสียการควบคุมล้มลงไปข้างทางก็ต้องขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือในครั้งนี้เขาบอกว่าหากหน่วยทหารพี่ๆทหารทุกคนไม่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่าครอบครัวจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือของพี่ๆทหารที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีไม่รอเวลานะคะเห็นพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเลยค่ะทั้ง4คนปลอดภัย มาดูเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ประชาชนกลุ่มเปราะบางกันบ้างนะคะยังถือว่าเป็นภารกิจที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 2005 ได้บูรณาการกับฝ่ายปกครองเองลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อยู่เสมอค่ะ ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 10 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 2005 พร้อมด้วยนางสาวพัทรพีวารีดีปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลกระโดอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนำทีม 3 ประสานค่ะทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและภาคประชาชนและส่วนราชการในพื้นที่ตำบลกระโดร่วมกันขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการแบบยั่งยืนนะคะลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุและคนพิการในพื้นที่ตำบลกระโดอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีจำนวน3รายไปกันที่บ้านของนางวอเจ๊สมอเจ๊อายุ 80 ปีนะคะนางกะมะลอสตออายุ 90 ปีและนางสปีเยาะกาโบอายุ 94 ปีค่ะทุกคนเป็นผู้สูงวัยนะคะแล้วก็บางคนก็ติดเตียงด้วยโดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโดค่ะเข้าตรวจสุขภาพเบื้องต้นรวมถึงสอบถามปัญหาในการดำรงชีวิตปัญหาข้อขัดข้องต่างๆเพื่อที่จะร่วมกันหาแนวทางแก้ไขในโอกาสนี้ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลกระโดค่ะได้เป็นตัวแทนนายอำเภอยะรังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นด้วยให้กับคนพิการทั้ง3รายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ยังอยู่กันที่จังหวัดปัตตานีนะคะทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 2007 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 10 นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนค่ะลงพื้นที่ไปเลยไปพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนตาดีกาอิดยาอารุมิตดีหมู่ 3 บ้านอีบุตำบลสดาวาอำเภอยะรังไปสอบถามเรื่องของปัญหาข้อขัดข้องต่างๆในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ไปปลูกฝังความรู้สร้างอุดมการณ์ความรักชาติให้กับน้องๆนักเรียนค่ะแสดงออกถึงสัญลักษณ์แห่งความเสียสละของบรรพบุรุษที่ได้รวบรวมเลือดเนื้อจนเป็นชาติเชื้อไทยแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อสื่อสารของประชาชนกับหน่วยในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารและขอความช่วยเหลือนะคะในพื้นที่ผ่านบัตรฮอตไลน์สายตรงให้กับคณะครูเพื่อเป็นช่องทางในการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นที่เป็นประโยชน์กับหน่วยด้วยค่ะ กองทัพบกนะคะเชิญชวนผู้ที่สนใจค่ะสมัครรับราชการเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษโดยตั้งแต่เปิดรับสมัครมาค่ะมีผู้สนใจมากกว่า 4,500 นายแล้วค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์นะคะ rcm.rta.mi.th ของกองทัพบกค่ะได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 นะคะยอดรับสมัครณวันที่ 9 ตุลาคมนี้พบว่ามีผู้ที่สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น 4,542 นายค่ะจากจำนวนรับสมัครทั้งสิ้นเนี่ย 28,971 นายโดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว 27 นายกองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว 4,279 นายกองทัพเรือค่ะมีผู้สมัครแล้ว 104 นายและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว 132 นายนะคะสำหรับใครที่สนใจยังสามารถสมัครได้นะคะไปกันได้ที่เว็บไซต์ค่ะ search เข้าไปเลย rcm.rta.mi.th นะคะสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 มกราคมปีหน้าหรือว่าไปติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านค่ะผู้ที่สมัครทหารนะคะสามารถที่จะเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้เลยสะดวกตรงไหนไปที่นั่นแล้วก็จะได้รับเรื่องของสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการอีกทั้งก่อนที่จะปลดประจำการค่ะจะได้รับการอบรมวิชาความรู้ทักษะวิชาชีพเพื่อออกจากทหารกองประจำการแล้วสามารถมีอาชีพติดตัวไปได้ตามความถนัดของแต่ละคนเพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีศักยภาพมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ วันนี้ในอดีต 9 ตุลาคมนะคะมาร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน VR Soldier ค่ะ 9 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไปรษณีย์โลกเพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้งสหภาพไปรษณีย์สากลอันเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งไปรษณีย์ได้ทั่วโลกและยังถือเป็นวันส่งเสริมการเขียนจดหมายอันเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเสรีภาพผ่านตัวอักษรเพื่อให้ทุกคนบนโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างทั่วถึง วันนี้ในอดีต 9 ตุลาคม 2532 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามมหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวีรกษัตริย์ผู้ทรงคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่แผ่นดินไทยอีกทั้งยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีประสูติการและจำเริญวัยที่เมืองพิษณุโลก 9 ตุลาคม 2534 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรภาพสลักนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ